อ่ะพี่ริวล่าสุดไปเล่น เอ็ม วี พี่ใหม่
อ๋อใช่ก็พี่พี่ใหม่ชวนชวนริวไปเล่นก็ดีใจครับขอบคุณที่พี่ใหม่ให้เราไปเล่นครับ
เออ เออ เป็นริวต้วนเหรอหรือไงเราเป็นริวต้วนเหรอใหม่บอกตอนแรกเขาจะเป็นพี่มาร์คตอนแรก
อะไรนะ อ๋อก็ตอนแรกเป็นพี่มาร์คใช่ไหมฮะ
เออ
จริงๆก็ขอบคุณครับที่พี่มาร์คไม่ไม่พี่มาร์คแบบให้ให้ให้เราเป็นไปเล่นครับผมก็ขอบคุณพี่ใหม่ที่ชวนไปด้วยครับผม
ไม่ว่าง
อ่ะแต่ทำมากับพี่ใหม่น่ารักยังไงบ้างเขา
ครับ พี่ใหม่น่ารักแล้วก็พี่ใหม่เก่งมากแล้วก็อยากฝากเพลงพี่ใหม่เลยแล้วกันครับผมไปไปย้อนดูได้นะครับใน
เออ เออ
เออ
YouTube ครับผม
เอ็ม วี นี่ยังไงเขาบีบเรายังไงบ้าง เขาแบบให้เราแบบเป็นยังไงเป็น feel แฟนหรือเป็น feel อะไรยังไง
พี่ใหม่ก็คือบอกแค่ว่าเชื่อเดี๋ยวว่าเขาทำให้ออกมาดีแน่นอนอะไรเงี้ยคือผลงานที่ออกมาก็คือดีอย่างที่พี่เขาบอกจริงๆก็ขอบคุณจริง
มีเขินเขินไหม เพราะว่าซีนโรแมนติกมันก็เยอะอยู่นะ
เขินเพราะว่าเราเราเพิ่งเจอพี่ใหม่แบบใกล้ๆครั้งแรกแล้วก็แบบได้ร่วมงานครั้งแรกด้วยก็รู้สึกว่า ตื่นเต้นครับ
อ่า
แต่ก็ผ่านมาได้ก็เขินนิดนึงครับผม
อืม แล้วเขามีละลายพฤติกรรมเราไหมแบบว่าแกล้งเราหรือเข้ามาเออ
ไม่ก็คือคือเขามาชวนคุยนะฮะมาชวนคุยก่อนที่แบบก่อนจะแต่งหน้าอะไรเงี้ยครับผมแค่นั้นครับ
เออ ก็ถือว่าเป็นกันเอง
เป็นกันเองครับพี่ใหม่น่ารักครับ
พี่เต๋อเขาไปคุมกองไหมครับวันนั้น
วันนั้นไม่เจอพี่เต๋อครับแต่ว่าเอาจริงๆ
อ่า
<laughs> ริวว่าเคยเคยคุยพี่เต๋อแล้วแต่ว่าครับผม
เออ
ใช่ก็คือจะ กุ๊กกิ๊กก็จะมีความน่าใกล้กับพี่ใหม่นิดนึงครับก็ต้องต้องขออนุญาตพี่เต๋อณที่นี้เลยครับวันนั้นไม่ได้เจอพี่เต๋อครับ
อ๋อ
อ๋อถ่ายไปแล้ว
เรายังไม่ได้ขอหรอกตอนนั้นนะ
ย้อนหลังครับเพิ่งมาเจอพี่เต๋อครับเอ้ยยังไม่ได้เจอพี่เต๋อเลยครับผม
อ่าแต่พี่เต๋อเขาไม่คิดมากหรอก
ครับงานครับงานครับ
เอองาน
อันตัวจริงครับ
เออ
ฮะ
ปล่อยแล้วป่ะไปแล้ว
ปล่อยไปแล้ว
ค่ะปล่อยไปแล้ว
เรา
เกาหลีเพิ่ง
เรา
ไปเกาหลีมางาน
กลับมาจากเกาหลี
โอ้โห
ไปเกาหลีมา
ยังมีปล่อยไปแล้ว
เออ
ปล่อยไปแล้วครับ
มี feedback เป็นยังไง
feedback ก็คือได้เห็นเราในอีกเวอร์ชั่นหนึ่งที่จะมีแบบเสื้อผ้าที่คือค่อนข้างที่จะจะบ๊อบแบ๊บบอมแบมนิดนึงนะครับผมใช่แบบ
อ่าชนเนื้อหนังเงี้ยเหรอ
โชว์เนื้อหนังเยอะนิดนึงครับผมก็จะมีเขินๆแล้วก็แอบเย็นนิดนึงครับในในห้องถ่ายครับผม
แฟชั่นนิดนึง
มีมีมี moment ประทับใจอะไรตอนที่ไปถ่ายทำ
moment ประทับใจก็คือต้องบอกพี่ใหม่ก็คือเขา professional มากๆครับเรื่องของการทำงานแล้วก็พี่เขาก็ อย่างที่รู้ว่าพี่พี่ใหม่น่ารักครับครับ
เออ
แต่ เอ็ม วี เขาก็เซ็กซี่ด้วยนะตัวเขาเอง
ครับเราเราก็
เย็นๆกัน
ครับเราก็เย็นๆนะฮะก็ไม่ไม่ค่อยกล้าสบตาพี่ใหม่นิดนึงครับผม
เขินขนาดไหนหน้าแดงหูแดงไหม
ครับ ไม่ถึงขั้นนั้นครับก็ทำงานครับ
แล้วริวไม่รู้สึกว่าตัวเองฮอตเหรอคะ แบบว่าแบบตัวเองก็เป็นคนมีเสน่ห์เหมือนกันเลย
เหรอครับ
เออ
จริงเปล่าอ่ะ
หนูยามอย่างนี้ลูก
<laughs>
หนูยามอย่างนี้
ครับผม
เออ เอาไปต่อไปถูกซะ
ไปต่อไม่ถูกเลย
เออ
มีเสน่ห์ตรงไหนใช่ไหมครับพี่ๆว่าไงอะครับริวก็
โอ
ไม่รู้เหมือนกันต้อ้งตอบยังไงครับผม
ไม่กล้าชมตัวเองอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่กล้าชมตัวเองไม่กล้าชมตัวเองเราก็ต้องครับ
เออ ไอเราก็อะไรดีอะเราก็อะไร
ไอเราก็เท่ซะด้วย
แต่ตอนนี้
อ๋อ
นะเราก็เท่ซะด้วย
ตอนนี้เมื่อไหร่แต่คนเขาบอกว่าอยากจะตั้งชื่อลูกว่าเป็นวชิรวิทย์กันหมดแล้ว
อันนี้ของ
อืม
อ๋อใช่ใช่คนคนชื่อวชิรวิทย์
เพราะมีแต่คนหล่อชื่อนี้ อืม
หลายคนมากๆก็บังเอิญครับ
เออบังเอิญหล่อ
บังเอิญบังเอิญมาก ไม่ใช่ครับบังเอิญชื่อเหมือนกันครับบังเอิญชื่อเหมือนกัน
อ๋อแต่ก็อยู่ในโซนหล่อไหม
ก็พอใช้ได้ครับพอใช้ได้ครับไอเราก็ไม่กล้าที่จะแบบหลงตัวเองเกินไปไงก็อยู่ที่แบบพอดีพอดีนิดนึงครับ
เออเออ แต่จะปฏิเสธก็เออเดี๋ยวเสียน้ำใจ
ครับผมก็
เห็นไปเช็ค
ก็น้อมรับไว้เป็นคำขอบคุณครับผม
อ่ะเวลาไปเจอใครนี่คือชมเรายังไงบ้าง
ครับ อะไรนะ
เวลาแบบเราไปเจอมีคนมาชมเรายังไงไหม
อืม
เอาจริงๆเมื่อก่อนอ่ะเวลามีคนชมเราก็จะแบบว่าโอ้ยพี่ครับไม่หรอกครับอะไรเงี้ยอย่างแล้วมีช่วงหนึ่งคือรู้สึกว่ามีช่วงหลงตัวเองนะก็จะแบบโอ้ยใช่เรานี่สุดๆไปเลยแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าตัวเองอ่ะอยู่ในจุดที่มันยังเริ่มรู้แล้วว่าเราอย่าไปอย่าไปอย่าไปหลงตัวเองมากเกินไปให้มันพอดีรู้สึกว่ากดกดลงมาหน่อยครับ
อืม เออ เออ เออ
อะไรที่ทำให้คิดแบบนี้
ผมก็ เพื่อนครับเพื่อนบอกว่าเบาๆหน่อยเพื่อนเพื่อนเบาๆหน่อยครับผม
อ๋อเพื่อนเตือน
เพื่อนเตือนครับ
คือลักษณะการแบบว่าหลงตัวเองตอน
ไม่จริงๆเราไม่หลงตัวเองเราแค่รู้สึกว่าเราแค่แบบพอเราปฏิเสธเราไม่หรอกครับไม่หรอกครับรู้สึกว่ามันมันเหมือนเดิมครับก็อยากเปลี่ยนคำตอบบ้างดู
เออ เออก็เลยเป็นอะไร
จน จนเพื่อนหมั่นไส้ครับเพื่อนหมั่นไส้เราก็เลยแบบโอ๊ยงั้นก็ขอบคุณครับอย่างเดียวพอ
อ๋อ อ่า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 
แต่แต่รู้สึกไหมว่าหลังจากเปิดตัวมาตาลดาเนี่ยมันเรตติ้ง feedback เราคนก็ชื่นชมเรามากขึ้นอย่างจากความแพรวๆอะไร
อืม
ใช่จริงๆต้องขอบคุณทุกคนนะเพราะว่าอันนี้เป็นเป็นผลงานแรกที่ริวเพิ่งจะมีคนแบบได้รู้จักริวจากละครแบบเยอะขนาดนี้ก็รู้สึกว่าดีใจแล้วก็ขอบคุณแบบขอบคุณพี่จ๋าขอบคุณพี่ๆนักแสดงทุกคนที่แบบมันไม่ใช่แค่เพราะเราคนเดียวครับมันคือทุกคนที่เล่นเลยก็ดีใจครับ
เยอะขึ้นไหม
ยอมรับเลยใช่ไหมว่าแบบ
ฮะ
งานเยอะขึ้นไหมพี่ริว
งานงานเยอะขึ้นงานเยอะขึ้นงานเยอะขึ้นก็ตอนนี้ก็ก็รับงานเยอะกว่าเดิมครับก็ครับ
คนสนใจเราอะไรเงี้ย เออ
พออย่างนี้คนก็จับตาล่าสุดมีภาพไปดูคอนเสิร์ตกับ
ผม ไปดูคอนเสิร์ตนะฮะ
ใช่
อืม
ไปดูคอนเสิร์ตกัน
ตูค่ะตู
อ๋อกับกับกับตูก็คือจริงๆแล้วอ่ะริวริวกับตูอะชอบวง เอ็กโซ เหมือนกันแล้ววันนั้นคือเป็นเป็นคอนเสิร์ตของของ
อ๋อ
เอส ซี ก็คือมีชานยอนกับเซฮุนซึ่งแต่เรากับตูก็คือชอบคนละคนกันคือริวชอบพี่ชานยอนส่วนเขาชอบก็แบ่งเมนกันคือคนละเมนก็คือไปดูคอนเสิร์ตเดียวกันครับ
อ่า อ่า อ๋อ แบ่งเมนกัน คือนัดกันไปหรือไงเพราะว่าเป็นคอเดียวกัน
ก็นัดกันครับเพราะว่าเราคือเรารู้จักเขาแล้วก็ชอบเหมือนกันก็ไปติ่งด้วยกันครับน่ารักดี
อ่าเออคนไปจับความสัมพันธ์ไงว่าเออริวกับตูยังไง
อ๋อ ครับสนิทกันครับ
อะยังไงเฮ้ยอย่ายิ้มกุ้มกิ่มกุ้มกิ่มนะกุ้มกิ่ม
เฮ้ยแต่ดูแบบมีแปลกๆนะ
ก็สนิทกันแต่ว่าเขาน่ารักดีครับน่ารักดีครับ
เออเราจีบเขาอยู่หรือเปล่าเอางี้ดีกว่า
ไปจีบหรือเปล่า
ค่อยเป็นค่อยไปใจเย็นๆใจเย็นๆเป็นเพื่อนกันไปก่อนสนิทครับสนิทกันครับทำความรู้จักกันไปก่อนครับ
อ๋ อ อยู่ในขั้นตอนของการทำความรู้จัก เออจีบเขาอยู่
เอางี้ถ้าคืบหน้าหรือว่าอะไรยังไงหรือว่าผมค่อยมาบอกพี่อีกทีดีกว่าตอนนี้ก็ให้เรานะฮะให้ริว
อ่า
ทำงานไปก่อนนึก
ทำคะแนนก่อน
ทำงานก่อนสิ
ไปไหนอ่ะ
ประเด็นคือคุณนี่จี้ผมไม่หยุดเลยนะนี่ครับ
เออ เออเออเออจี้เลยมาตรงจุดแล้วไง
อย่างเขารู้
ผมมันตรงจุดเลยเหรออ๋อครับสนิทกันครับสนิทกันครับ
ตรงจุดละเออ
ก็นะอืม
น่ารักครับ
ชอบอะไรในความเป็นตูครับ ชอบอะไร เนี่ยเราพิรุษนะเราพิรุษนะ
เอาจริงพอถามแบบตรงๆนี้เราก็เก็บอาการไม่อยู่นะ
อ่า
เออเออเออเป็นธรรมชาติไปเลย
ก็คือ
แสดงออกมาเลยลูก
เขาก็เอ่อถ้าถามว่าอยากถามว่าอะไรตรงสเปคไหม
เออตรงสเปคไหม
อ่า น่ารักไหม
ก็น่ารักครับตรงสเปคเพราะว่าเขาก็อย่างหลังส่วนตัวเราชอบแบบความคนหมวยอินเตอร์นะ
อ่า
ก็คือเขาก็จะเป็น type นั้นเหมือนกันครับผม
อย่างเขารู้ตัวไหมว่าเขาเป็นสเปคของเราเหมือนกัน
อ่ะเดี๋ยวดูนี่เหมือน
อะไรนะครับ
อย่างเขารู้ตัวไหมว่าเขาก็เป็นสเปคเหมือนเรา
อันนี้ก็ไม่แน่ใจครับก็
เออ
ครับ
แต่เขารู้ตัวใช่ไหมว่าเราจีบเขาอยู่
อ่ะนั่นไงก็ค่อยเป็นค่อยไปดีกว่าแล้ว
อ่ะยังไง เออไม่รีบไม่รีบ
ไม่รีบไม่รีบตอนนี้ให้ได้ทำงานกันก่อนครับผมเป็นเพื่อนก่อนเพื่อนก่อนครับผม
เป็นเพื่อนกันก่อนเนอะ อ่ะโอเค
โอเค thank you ครับน้องริวครับ
โอ้โห
จบแล้วร้อนตอนแรกไม่ร้อน
ไอเรา โอ้โถ
เอามา
เหงื่อออกมาเลย
เร็วเร็วเร็วกล้องพี่เร็วกล้องพี่หนึ่งสอง
ครับผม